เด็กนะพี่น้อง ถนนหนทาง กำลังเทปูน หนึ่ง หนึ่งสอง สามสี่รถที่ห้า รถที่ห้า เมื่อเช้าคนมาบริจาคก็สิได้ปูนสองรถ ก็ได้เพิ่มกัน อันเก่างบห้ารถบัดนี้เพิ่นก็มื้อเช้าก็ได้อีกสองรถ ได้อีกสองรถเป็นห้าเป็นหกเป็นเจ็ดรถพี่น้อง อ่า ป้าดพุ่นน่ะ พลังบุญ สาธุบุญนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้บักหนาบักงามเลยเนาะ งามงาม มันจะสร้างฝีมือ
อืม เป็นว่าสี่สิบห้าคิว เทมื้อนี้
เป็นเงินจากหมื่นบัดนี้
สี่สิบห้าคิว คิวละสองพัน เป็นเท่าใด
สี่สิบห้าคิว หกคิวหมื่นเหรอเด้เธอ
อืมห้าคิวก็หมื่นแล้ว
โอ้ห้าคิวหมื่นสอง ห้าคิวหมื่นสองอันนี้สี่สิบกว่าคิวติ
สี่สิบห้าคิวแหม
คันนั้น หมื่นสอง ปัญหาห้าสิบคิวมันก็
ห้าสิบคิวแสนบ่
สอง สองหมื่นสองโอ้ ว่าสิว่าหยังล่ะเฮ้อเอา คิวละพันสองรถละหมื่นสอง อันนี้รถละรถละหมื่นสอง ได้จากรถแล้วนี่สิรถซีซี
จำได้สี่
สามครับ
โอ้ฮอดกกอกอยู่ดอกส่วนใหญ่เนาะ
หกรถสามสี่ละอีกรถนึงใส่ใส่มาสามคิว ทำมันมันสี่สิบห้าคิว หกรถเนี่ยมันมันเลยสี่สิบสอง
ได้ปรับทางขึ้นอีกบ่พ่อใหญ่ได้เพิ่มบ่
ไปข้างกระเทไฟเมทซื้อมาแล้ว
โอ้โอ้เพิ่ม
รถเหลือสอง
เพิ่มต่อ
รถที่เจ็ดน่ะรถที่เจ็ดมันสามคิว
รถที่เจ็ดมันเพิ่มอีกโอ้สามคิว
ทำมันมันได้สี่สิบห้าคิว
โอ้โอ้ สี่สิบห้าคิวเป็นเงินเท่าไหร่
แปดหมื่นกว่า
โอ้เที่ยวก่อนเราก็เทเบิดแปดหมื่นกว่าบ่พ่อใหญ่
แปดหมื่นกว่างวดก่อนน่ะเฮ็ดเจ็ดหมื่นกว่า
ติ
ก่อนน่ะเฮ็ดเจ็ดหมื่นครับค่าค่าไฟเม็ดบ่ได้ไรอันนี้อันนี้เบิดแค่แปดหมื่นค่าค่าไฟเม็ดบ่ได้ไร
เออ บ่ได้ไล่โอ
เอาว่าอาจารย์เพิ่นเป็นผู้ออกค่าไฟเม็ด้
้ โอ
เงินที่เอามาถวายอาจารย์น่ะหมื่นนึงน่ะ
อืม
ไฟเม็ดใส่นี่เบิดเลย
เอออันนี้เออ
เพิ่นบ่ได้เอาไปใส่เพิ่นเอามาใส่หนทางเบิดเลย
เออ
แล้วผู้ใหญ่บ้านมาถวายเพิ่นอีกแปดหมื่นนั่นเพิ่นก็เอามาลงนี่เบิดเลย
เออลงนี่เบิด
บ่ได้บ่เอาไว้ใส่
สาธุบุญ โอ้ยเพิ่นบ่ยากดอกเพิ่น
เพิ่นบ่ได้ใส่
เพิ่นบิณฑบาตฉันเอาก็ได้พระอาจารย์นี่ เพิ่นบ่ได้ถามหาเงินดอก
เพิ่น
เพิ่น
เขา
เพิ่นเพิ่น
ได้หนึ่ง
เพิ่นอุ้มบาตร
บ่ได้เฮ็ด
เพิ่นอุ้มบาตร ไปโพดไปผายเพิ่นก็อยู่ได้แล้วอาจารย์นั่น
เพิ่นเพิ่นบ่เพิ่นได้เพิ่นบ่ค่อยใส่
เอาคือขึ้นไปเหยียบแล้วนั่นน่ะ
ปากลอยบ่
ตาเห็นแตะห้อยยุ่มๆเด้ตะเกาประทับอ่ะ ห่วยยังเว้าคักแท้ อันอันนี้ตะห้อยยุ่มๆได้แลนยำอ่ะน่ะ เออ
พ่อพญายบาทสิว่าติ
พี่น้องผู้ใดมาเห็นก็สาธุบุญนำกันเด้ออิ่มบุญอิ่มท้องจนมาพากันไปกินข้าวเลยซุ่มหนึ่งแม่นบ่
ย่านนั้นย่านรถปูนมากก็เลยพากันไป
โอ้เปลี่ยนกัน เปลี่ยนกัน เปลี่ยนกันไปกินข้าว ว่าคันบ่ทันได้ห้องท้องอยู่บ่ได้ปานนี้เด้คนเฮ็ดงาน อันนี้ใครแน่ห้องอยู่บ่เซา
เคยอยู่โรงทานหลายอยู่
อืม บุญ ได้อยู่ดีกินดีคนเขาเจ้าก็ฮักก็หอมก็ดึงกระแจนมาเท่านั้นล่ะคันบ่ได้กินนี่จั่งบ่มีผู้อยากมา อืม ร่วมด้วยช่วยกันคนละไม้ละมือเอาบุญ นำกันทางขึ้นสวรรค์
แล้วทางนี้ก็สิได้หา หาเงินไปทางวัดบ้านอีกสิบัดนี้ <laughs> เท
หาก็สิแน่นสิหนาจั่งซี้บ่บุแล้วเนาะ ก็เฮ็ดคือเก่าล่ะแต่ว่าจั่งสิบ่ นั่นจั่งซี้
ดีอยู่ดอก ยามใดคนก็
เนาะ
จนบ่มีหม้องเขี่ยปูน <chuckles>
เฮียนสองเฮียนสามพุ่นเด้นะ
แม่น
คันวัดบ้านก็แน่นหนาคือกันก็สิไคอยู่นี่ <laughs> แล้วแต่ความยากความง่ายของคนล่ะวะเนาะผู้ใดไปม้างเฮียนม้างซานเพิ่นแท้นั่นน่ะพู้นน่ะแตกเบิดลมมาก็ได้เขาเจ้าว่าจั่งซี้เดะคำโบราณเขาเจ้าว่าคันคันบ่มีอันนี้ไปเกิดแล้วบ่อยู่แล้วว่าซั้นเออคันธาตุจอมทอดผู้ใดจานจอมธาตุผู้ใดหักต่ำต่ำก็ไปแหมแมวบ่แม่นว่าแต่สูงๆเด้ของนายเดชเฮ็ดสองเที่ยก็ไปสองเที่ยเลยยอด
เวลา อั่น ลมพายุมากับง่าไม้
เออ
ง่าไม้มันเหวี่ยง
อืมบ่เป็นตาซื้ออันใหญ่เดะเนาะแม่นบ่เออเพราะว่ามันอันนี้แหมมาไว้จั่งซี้มันก็บ่ทนบ่ทานบ่เสี่ยงอืมกองเชียร์ก็หลาย
ก่อนถ้าเราอันนั้นแล้วแล้วแต่ก่อนเราเสียนั่นเราเราฮู้เนี่ยเนาะก็เก่งเด้อาจารย์ถ้าเก่ง
ฮู้หยังพ่อบุญ
ฮะ
ฮู้หยัง
บ่พูดถึงว่าหาแล้วอ่าโครงการมื้อนี้เราไม่เฮ็ดน้ำประปาให้ใช้นี่เด้
เข้าบ้านติ
น้ำเออน้ำไอ้ใหญ่แหม
ฮะ
น้ำที่เพิ่นหม้องเพิ่นซื้อน่ะเพิ่นสิขุดเป็นสาใหญ่เฮ็ดเป็นอันนั้นให้
เอาดึงเข้ามาในบ้านเรา
เออเพิ่นสิเฮ็ดเฮ็ดทานน่ะ
มันมันเหมาะเดะเนาะ
แม่น
หาว่าเป็นบ่อน้ำสาธารณะ
เพิ่นสิเฮ็ดทานเบิดล่ะแม่นหยังของแม่นหยังเฮ็ดทาน
หาว่าอั่นเฮ็ดบ่อน้ำสาธารณะน้ำหม้องนี้ก็แซ่บก็ออกดีซ้ำเดะบัดนี้
เก่งดูแนวกินนี่ได้มานี่เพิ่นบ่ให้แฮงบ่
กินก็ได้อีกเนาะ
ฮะ
ให้หวงเด้
แต่มันเฮาอั่น
อา
เฮ็ดกินเฮาบ่กินนี่เฮาเอาไปแจก
ใส่อันน้ำหม้อกรองเฮากินได้เด้นี่
เอาไปแจกให้บ้านแจกให้บ้าน
หม้องเพิ่นเฮ็ดไว้
อืม
เพิ่นเพิ่นซื้อใหม่นี่เพิ่นสิขุดสระ
เออผู้ตายเฮ็ดน้ำบาดาลเฮ็ดให้คนใช้เฮ็ดเฮ็ดทานนะเพิ่นสิเฮ็ดทานนะ
ขุดสระ เออเฮ็ดให้จนว่าสุดสวงสุดเพิ่นพู้นล่ะ
แม่น
เฮ็ดจนสุดใจเพิ่นพู้นล่ะ
เดียว
ที่หม้องหั้นขุดสามันหั้นเหมาะมันต่ำเนาะ
แม่นแล้วน้ำมันออกอยู่บ่เซาขนาดยามแล้งเราไปฝังเสาไอ้หัวเห็นบ่ยามแล้งแท้ๆมันยังบึบๆๆๆ
เออ มันเป็นบ่อน้ำ ฮ้วย สมัยแต่กี้แล้งแห้งหมู่ข้อยก็ตักน้ำสร้างนี่ล่ะไปกินนาไร่นา มันเป็นสร้างน้อยน้อยตื้นตื้นหนึ่งเดะ พอเพียงแอวนี่มันยังออกน้ำ
แต่ว่าเราบ่เฮ็ดเราอย่าไปเว้าไปอย่าเว้าไปเขาสิด่าเอา
ให้กันดันซ่าดันเร็วอยู่หันเขาล่าง
เราบ่เฮ็ดเราอย่าไปเว้าเขาเขาสิด่า เฮ็ดบ่ได้ เฮ็ดบ่ได้อย่าไปเว้าเขาสิด่าเห็นมึงบ่เฮ็ดมึงดูอีก
พ่อใหญ่สวยกินข้าวไปไปหากินข้าวเด้อไปบ่ทันกิน
บ่ล่ะ
จักหน่อยเพิ่นสิเบิดแนวกินเบิดสุดเดะเบิดงบเบิดสุดเดะแนวกิน
ต่อกันอยู่มันมาต่อกันอยู่ มาต่อกันอยู่ต่อกันมาอยู่
ผู้บ่ได้กินข้าวกับพากันไปเด้อ
ไปเด้อนั่งอยู่หั้นไปกินข้าวสวยเด้อ
ข้าวเด้อผู้ว่าอันผู้กินก็สิได้เฮ็ดต่อ
ไปกินข้าวกินน้ำซะก่อนเด้อ
อ่ะมันสิไล่กันมาอยู่บ่กินข้าวกินก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวกันยังมีอยู่เด้อครับ
ไปกินข้าว
กินแล้วเที่ยงหรือไหม
หากินข้าวกินข้าวไป
ไปเออไปบ่ทันกินข้าวก็ไปกินข้าว
กินข้าวก็กิน
เว้นกันไป
คันเบิดแล้วมันสิว่า
ก๋วยเตี๋ยวเด้อครับเด้อหากินข้าว
มาเฮ็ดมันก็ยากเนาะ
เอออย่าให้มันขาดแคลน
มันสิเหลือแต่ตำบักหุ่ง มันสิเหลือแต่ตำบักหุ่งเด้ อันยอมาพี่บ่กาแฟ
กาแฟกาแฟก็มีเลยครับต้มน้ำไว้แล้วกาแฟก็เอามาไว้แล้วใครอยากกินเอ็มร้อยคาราบาวอยู่หางครับ
แม่นบ่บุเนี่ย
เออเออบอมันอยู่ในถังหั่นละไอเอ็มร้อยคาราบาวน้ำส้มน้ำแดงอ่าโค้กเป๊ปซี่โคลาแฟนตามิรินดาสไปร์มีครบทุกอย่าง
แม่นบ่ล่ะบ่เหลือแต่ถังเปล่าล่ะบ่
บ่บ่มีมีมี
เด้ โฆษณาล่ะเบิ่งบ่
ผ้าเย็นไหมครับผ้าเย็นไหมครับ
ตบตบหาแป๊ะแป๊ะ ได้เลย
ผ้าเย็นไหมครับผ้าเย็นไหมครับ
ได้ไหม